สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักของ Khuninn_family ทุกท่านนะครับ หลายวันแล้วนะครับที่ไม่ได้เจอกัน ผมมัวแต่ทำงาน มัวแต่ยุ่งงานนะครับ เออ ฟังข่าวดูข่าว ติดตามข่าวชายแดน รู้สึกกังวลใจ รู้สึกเป็นห่วงยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูกครับพี่น้อง ได้แต่หวัง ได้แต่ภาวนานะครับว่าสถานการณ์เหตุการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ แต่บางครั้งเราก็ไว้วางใจอะไรไม่ได้เลย ทุกคนรู้สึกเหมือนผมบ้างไหม บางทีเราเป็นห่วงซึ่งครอบครัวซึ่งคนที่อยู่แถวจังหวัดชายแดน บ้านผมอยู่จังหวัดสุรินทร์ แม่พี่ชายญาติพี่น้องอยู่แถวนั้นกันหมด แล้วเหตุการณ์มันตึงเครียด ผมไม่รู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเคลียร์กันยังไง เคลียร์กันได้ไหม นู่นนี่นั่น แต่ที่รู้ๆฟังข่าวฟังจากหลายสำนักหลายข่าว มันมีการน่าจะตึงเครียดกันอีกอะไม่รู้คิดยังไง ไปไปฟังข่าวด้วยกันพี่น้อง ก่อนอื่นฝากทุกคนกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทหารที่อยู่แนวหน้าให้กับ Khuninn_family ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารที่ทำงานหนักนะครับ อยู่แถวในชายแดน ไปฟังข่าวด้วยกัน
ถ้าวันที่สี่ไม่เกิดการประชุมเนี่ยบานปลายแน่นอนนะ
อันนี้เป็นข้อตกลงร่วมกันระหว่างแม่ทัพภาคที่สองกับรองผบ.ภูมิภาคของกัมพูชา
อ่า
ตกลงแล้วเป็นอย่างนี้แต่ในทางปฏิบัติไม่ได้เป็นแบบนี้เลย
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
อังเคิลโอก็วันนี้ก็มาแล้วนะครับครับ
อังเคิลเลยนะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่มีเรื่องไหนใหญ่เท่าไทยกัมพูชา
และนอกจากเรื่องไทยกัมพูชาความขัดแย้งปะทุหนักแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือแนวโน้มจะบานปลายอีก
อ่า
วันสองวันนี้ที่ผ่านมาดูนิ่งๆนะ
อ่า
เหมือนว่ายังไม่ยิงเพิ่งวันเพิ่งวันพฤหัสนะที่แบบที่ไม่ยิงจริงๆนะ
เข้าใจว่าตอนนี้หลังจากไม่มีคนไว้ใจนะข้อตกลงที่มาเลเซียเนี่ยพี่ไว้ใจไหม
เป็นใหญ่มาก มาเอาทำไมไม่ไว้ใจอ่ะ
ไม่ไม่ไว้ใจทำไมอ่ะ
เออทำไมไม่ไว้ใจ
ไม่ไว้ใจ
เอาทำไมอ่ะ
เหตุการณ์ตัวนี้มันไว้ใจไม่ได้เลย
ไม่เชื่อตระกูลฮุนน่ะ
ตอนนี้นะ
ครับ
ภายในพื้นที่นิ่ง
นิ่งไหม
ครับ
แต่ความเมืองระหว่างประเทศกำลังคุกรุ่น
เออ
กลยุทธ์ในเรื่องของความเมืองเนี่ย
ครับ
ก็
คุกรุ่น
ก็จะบอกว่านิ่งไหมยังไม่นิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
เพราะยังมีการเคลื่อนไหวของทหารทั้งฝั่งกัมพูชาและฝั่งไทย
อืม
นะคือฝั่งไทยก็ต้องปกป้อง
อืม
ว่าเฮ้ยถ้าลุกคืบเข้ามา
อ่า
ไม่ว่าจะใช้โดรนใช้อะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องป้องกันเต็มที่
ใช่
กองทัพภาคที่สองกองทัพไทยก็ประกาศอย่าเพิ่งเข้ากลับไปพื้นที่
อืม
เพราะไม่มั่นใจใช่ไหม
ไม่มั่นใจ
ไม่มีใครมั่นใจเลยตอนนี้
ผมว่าประธานอาเซียนเองซึ่งเป็นตัวกลางวันนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะ
มาเลเซีย
ว่าที่เจรจาความเมืองแล้วเนี่ยตกลงยุติการยิง
อ่า
แล้วมันยุติจริงหรือไม่
ครับ
อืม
ก็ไม่วางใจ
เขาบอกว่า เรื่องนี้ เข้าประธานอาเซียนเนี่ยนะ
อ่า
มาเป็นตัวกลางอะดีแต่อย่าไปเลขาอาเซียนนะเพราะเลขาธิการ อาเซียนเนี่ยมาจากกัมพูชา
อ่า
อ๋อเราต้องไปทางประธานใช่ไหม
อ่า
ต้องไปประธานไปประธาน
แต่ที่บอกว่าบานปลายอย่างหนึ่งคือมีความต่างกับปีห้าสี่ ห้าสี่
ครับ
สิบสี่วันเนี่ยจบนะและตอนนั้นประธานอาเซียนคืออินโดนีเซียแต่ครั้งนั้นไม่มีมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยว
อืม ครับ
แต่ครั้งนี้ทั้งจีนทั้งสหรัฐเข้ามาเกี่ยวเลยบอกว่า
อ่า โลกแทรกซ้อน
ก็
โลกแทรกเยอะ
ก็ ผมว่ามหาอำนาจส่วนหนึ่งนะ
อ่า
แต่เหนืออื่นใดเนี่ยมันมีเรื่องผลประโยชน์ของกัมพูชาของฮุนเซนเนี่ยนะตระกูลฮุนเนี่ย
เออ
อืม
ที่ทำให้ไอ้นี่ไม่ยอม
ไม่ยอม
ก็ไปทุบหม้อข้าวเขาอะทุบหม้อข้าวเขา
ไม่ พี่ช้างอย่าลืมนะในพื้นที่ตรงนั้นนะก่อนหน้านี้ไม่นานนักอ่ะ กัมพูชาโทเท่า
อ่า
แล้วก็ของบริษัทน้ำมันของออสเตรเลีย
ครับ
อ๋อ
ก็จับมือร่วมกัน
อืม
และปฏิกิริยาล่าสุดคุณเห็นภาพเรื่องหนึ่งไหมกรณีของกัมพูชา ร่วมกับ อเมริกา
อ่า
ในการฝึกกำลังกัน
อืมใช่ไหม
อันนี้ก็สะท้อนภาพในการเมืองซ้อนในเรื่องของความขัดแย้งไทยกัมพูชา
ครับ
อ่า
เขาบอกว่าตอนนี้นะที่เห็นนิ่งๆกัมพูชาถอนหรือว่านิ่งไม่ยิงอ่ะ
ครับ อืม
จริงๆกำลังปรับกลยุทธ์นะนี่ฝั่งทหารบอกอย่าเพิ่งชะล่าใจนะ
ครับผม อ่า
อืม
เสริมกำลังเดี๋ยวกลับมาใหม่ได้นะ
อ่า
เอ้ามาดูข้อหารือก่อนหน้านี้ที่หยุดยิง
ครับ อืม อันนี้
หลักๆมีสามข้อ
อันนี้วันที่ยี่สิบแปดใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่ะที่มาเลเซีย
ตกลงสองฝ่ายทำงานร่วมกันแก้ปัญหาต่างๆตามแนวชายแดนให้เกิดความสงบสุขเพื่อพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
อ่า
ความสัมพันธ์ที่ดีตลอดมา
อืม
ครับ
หลังจากมีการประชุม จี บี ซี แล้วจะมีความชัดเจนมากขึ้น
อ่า
จับตาวันที่สี่
วันที่สี่
สี่
บอกแล้วว่าถ้าวันที่สี่ไม่เกิดการประชุมเนี่ย
พรุ่งนี้ดีเดย์ ประชุมกันพรุ่งนี้
บานปลายแน่นอนนะ
อันนี้เป็นข้อตกลงร่วมกันระหว่างแม่ทัพภาคที่สองกับ
ถ้าเกิดว่า ในแนวทางที่ดีก็โชคดีไป
รองผบ.ภูมิภาคของกัมพูชา
ถ้า
อ่า
ตกลงแล้วเป็นอย่างนี้แต่ในทางปฏิบัติไม่ได้เป็นแบบนี้เลย
ประชุมแล้ว <laughs>
ก่อนหน้านี้ฝ่ายทหารยื่นเจ็ดข้อใส่
ก็น่าคิดอยู่นะครับ
อ่า
มือลุงอ้วน
อ่ากองทัพบกเนี่ยเป็นผู้บัญชาการสถานการณ์เนี่ยนะครับ
บอกว่าเวลาไปเจรจาเขาเรียก เออยืนยันอย่างนี้นะ
ก็บอกว่าต้องหยุดยิง
อ่า
จากอาวุธทุกประเภท
อ่า
และต้องไม่มีการวางกับระเบิดในพื้นที่เขาวางมาแล้ว
เขาวางมาแล้วอ่า
นะ ห้ามเคลื่อนไหว
เคลื่อนย้าย
โยกย้ายกำลังซึ่งตอนนี้เขาโยกย้ายแล้ว
เขาย้ายเคลื่อนกันกำลังพลเลย
อ่า ต้องไม่มีการเพิ่มเติมกำลังซึ่งไม่ใช่
เมื่อกี้บอกแล้วเมื่อกี้บอกแล้ว
ซึ่งเติมกำลังเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยอ่าต้องไม่แสดงท่าทีเป็นการคุกคามและยั่วยุ
เกือบไปแล้ว
อ่า
ในส่วนหน้า
อ่าตอนนี้ยังไม่มี
แต่ตอนนี้มีอยู่
มีเหรอ
อ่า
อ่า
ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องเขตแดนในระบบทวิภาคีอันนี้ก็
อ่า อันนี้ต้องเจรจากัน
อันนี้ต้องไปเจรจากัน
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
อ่า
สี่เอ่อสี่สาม
ต่อมากำหนดแนวทางการฟื้นฟูในพื้นที่ทั้งสองฝ่าย
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งต่อกันอันนี้ถ้าจะเจรจาต้องเดินเป็นแบบนี้
กำหนดให้รัฐมนตรีกลาโหมของทั้งสองฝ่ายเจรจากันในรายละเอียดอีกครั้งภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์
อ่าอันนี้เป็นเงื่อนไขที่ทหารบอกว่าถ้าจะยุติกันได้เนี่ย
อ่า
เดินไปตามแนวนี้แหละ
เพราะตอนนั้นตอนนี้
แต่ตอนนี้ยุติไม่ได้
ก็แปลว่าระหว่างนี้จนถึงวันที่สี่เนี่ย
อ่า
ยังคุกรุ่น
ผู้ครุน
ใช่ไหมฮะเพราะยังไม่มีการเจรจาแบบทวิภาคี
ผู้ครุน ไม่มีจนวันที่สี่
ต้อง
จี บี ซี เนี่ย
อ่า
และตอนนี้นี่ภาพชัดเจนเห็นไหม
อันนี้มันสัป สัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมที่สามสิบไหม
อ่าใช่ นี่นี่กัมพูชา
เออ
ที่เชิญผู้ช่วยทูตทหารที่ประจำพนมเปญเนี่ย
อ่า ใช่
ไปดูพื้นที่ที่โอพีวีบอกว่า
ไปดูพื้นที่ อ่า
เคยไม่มีการยิงไง
ไม่กลัวเลยเหรอว่าเขาเขาเขากำลังยิงอยู่นะพื้นที่เนี้ย
ใช่
เออคือกัมพูชาเขารับรองแล้วว่าไม่มีปัญหา
โอ้นี่บอม ไม่กลัวเลยเหรอ
นี่
เขาเลยไม่กลัวเหรอ
ทหารไทยเป็นทหารที่มีเกียรติเขาไม่ยิงก่อนเราไม่ยิง
ไม่เสร็จไง
อ่า
เนี่ยจุดที่พาไปเนี่ยบริเวณตาตาอมอนุสาวรีย์ตาอม
อ๋อ
ซึ่งฮุนมาเน็ตเนี่ยสร้างขึ้น แล้วก็ละเมิด
สี่สาม
พื้นที่เนี่ยบริเวณช่องอานม้านั่นแหละ
ซึ่งตรงนี้ต้องเจรจา เอ็ม โอ ยู
อ่า
ใช่
แล้วก็ในการ พาไปดูเนี่ยฝ่ายกัมพูชาบอกว่าฝ่ายไทยเป็นคนยิงทำลาย
นี่นี่นี่
อนุสาวรีย์ตาอมบริเวณนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า
ไอ้นี่เลยไอ้นี่สาวลีเนี่ย อ๋อ
แต่ข้อเท็จจริงจากฝ่ายไทยระบุว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายยิงปืนใหญ่พลาด
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เลยระเบิดนั่นแหละ
นี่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 
เออเออเออ แล้วก็มีทูต
ต่างประเทศ
สิบสามประเทศที่ไป
มีอะไรบ้าง
สหรัฐ จีนญี่ปุ่นรัสเซียเกาหลีใต้
กาแฟก่อนพี่น้อง ก่อนจะฟังข่าวเครียดๆ
ออสเตรเลีย มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ลาวเวียดนามและเมียนมาครับ
แล้วไม่เชิญช่วยเชิญผู้ช่วยทูตทหารไทยด้วย
ไม่เชิญครับไม่เชิญ
แต่คนที่มีบทบาทมากที่สุดนะในบรรดาผู้ช่วยทูตทหารเนี่ยคือรัสเซีย
อ่า อ่า
เพราะว่าตอนนี้รัสเซีย supply เรื่องอาวุธ ให้กับกัมพูชา
ก็กับดักระเบิดเนี่ยก็ใช่
และก็ ตอนนี้
อ่า
มีการแชร์รูปทหารรับจ้างรัสเซียด้วยใช่ไหม
อ่า
เขาเขาบอกจริงมันเป็น
เขาบอกเป็นชาวจอม
ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่ง
อ่าลูกครึ่งลูกครึ่ง
อ๋อ
ถามว่าจุดประสงค์ที่พาไป
มีอะไร
มุ่งหมายไหนยุ ถ้าวิธีที่พี่ช้างบอกคือการทูต
ครับ
การทูต
การทูตเพื่อแสดงภาพลักษณ์ว่ากัมพูชาเคารพข้อตกลงหยุดยิงครับ
อืม
เขานำเราไปหนึ่งก้าว
อ่ะ
เออ
เนี่ยที่ผมกำลังจะบอกนะว่าในเรื่องการต่างประเทศเนี่ย
อ่า
กัมพูชานำเรา
ถูก
เออเลยครับ
เป็นการลุกคืบทางการทูตที่ไทยเนี่ย ตั้งรับครับ
อ่า
ถามว่ารัฐบาลไทยเนี่ยรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยทราบไหม
อ่า อ่า
ทราบครับเลยเนี่ยฮะเนี่ยต้องไป
อ่า
อ่า
วางแผนเรื่อง พี อาร์ ชายแดนกัน
อ่าชายแดน
ใช่
คือตอนนี้เนี่ยผมว่านะ
ครับ
รักษาการนายกหรือรัฐบาลเนี่ยต้องพิจารณาเรื่องกระทรวงต่างประเทศใหม่
อ่า
นะดูนะ รัฐมนตรีพม
วราวุธ
วราวุธออกมาแถลงเนี่ยคนบอกเอ้ยคนนี้น่าจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศได้ดีกว่า
ศิลปะ เออ ถูก ไม่ใช่คือเขาเรียกร้องให้ท่านเป็นตั้งนานท่านไม่เป็น รัฐบาลต้องปรับปรุงการประชาสัมพันธ์เกี่ยวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเออที่สำคัญ
อ่า อ่า
อันนี้มันสงครามข้อมูลข่าวสารยิ่งสื่อเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นก็เรียกไม่มีกำแพงเนี่ยนะต้องใช้
ใช่ จริงๆนะรัฐบาล
เออ
กระทรวงการต่างประเทศและสบ
ตอบอะไร
ศูนย์ปฏิบัติการอ่ะ
ก็ได้แต่หวังนะครับว่าการประชุมวันที่สี่พรุ่งนี้นะครับของรัฐบาลทั้งสองฝ่ายและทหารทั้งสองฝ่ายเนาะ จะลงเอยไปด้วยดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ ยังเป็นห่วง สถานการณ์ที่ชายแดนนะครับ เป็นห่วงคนที่บ้านเป็นห่วง คนที่อยู่ ชายแดนเป็นห่วง พี่น้องประชาชนที่อยู่ ติดกับ เขตแดนชายแดนของไทยกัมพูชา หวังว่า เขาจะสรุปหาเขาจะหา ช่องทางในการ เคลียร์ปัญหากัน ให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ไม่ไม่ลงเอยกันนะฮะ ไม่ลงเอยกัน คนที่เดือดร้อนที่สุดคือประชาชนที่อยู่ตะเข็บชายแดน เดือดร้อนไป ทั่วหน้าเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่านะครับ คือหวังได้แต่หวังว่า ทั้งสองประเทศจะ หาข้อยุติใน เรื่องขัดแย้งครั้งนี้ ให้เร็วที่สุดและให้ ดีที่สุด เพื่อสันติภาพและเพื่อ พี่น้องที่อยู่ในตะเข็บชายแดน แน่นอนครับเรื่องปัญหาสงครามย่อมไม่มีใครอยากให้เกิดแต่พอเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องยอมรับซึ่ง การความเสียหาย อย่าลืมว่าสงครามไม่เคยปราณีใคร นะครับสงครามมีแต่ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีแต่ เสียเลือดเสียเนื้อ สงคราม ไม่มีคำว่าปราณีซึ่งศัตรูและซึ่งทุกฝ่ายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ รัฐบาลต่อรัฐบาลเคลียร์กันเคลียร์ปัญหากันให้จบให้ ลงเอยกันด้วยดีเนาะก็ขอ ส่งกำลังใจไปยัน แม่ทัพภาคที่สองและทหารที่อยู่แนวหน้าทุกทุกคนนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทุกๆท่านให้ปลอดภัย ขออย่าให้มีภัยอันตรายใดๆมาถึงตัวมาใกล้ตัวท่าน สุดท้ายนี้นะครับ Khuninn Family ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันคลิปใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับคุณอินต้องไปทำงานแล้ว สำหรับคลิปนี้คุณอินต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ